นี่ผมมาอยู่ที่เมืองไหนนี่ นี่ยังกับเมืองของนักรบเลยนะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อน นี่มันโลกอะไรกันเนี่ย เหมือนมาอยู่ที่เมืองนักรบเลย มาอยู่ที่เมืองนักรบหรือเปล่า เฮ้ย นี่มันทางไปไหนกันนี่ แพะปีนต้นไม้ได้ โอเค จ้ำ จ้ำ เฮ้ย เจอชาวไร่ชาวนาของเมืองแห่งนักรบด้วย เฮ้ย นี่มันเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทอะไรกันเนี่ย ข้าวยากหมากแพงหรือไงนี่ ข้าวยากหมากแพงหรือไงไม่รู้ หรืออะไรกันนี่ เฮ้ย ไอ้นี่ เขาอุตส่าห์ทำงาน ไอ้นี่มันนอนอู้งาน มันนี่ต้องโดนลงโทษโดยการเตะใส่ เตะยอดหน้า นี่ ไม่เคยเห็นแพะเตะยอดหน้าสิ ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย รถแทรกเตอร์ โอ้ย ทำลายของเขาพังหมด <laughs> ชาวนาเขาเดือดร้อนกันแน่เลย นี่ มันช่างสุดยอดจริงๆ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีแพะเพื่อนเราประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ย อ้าว ที่แท้ก็เป็นลม ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ ไหนเรา แค่ขวิดทีเดียวนี่ล้มหมดเลยเหรอ ไปเมืองต่อไปกันเลย ไปเมืองต่อไปกันเลย นี่มันเมืองไหนกันเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เอาดาบมาฟันฉันทำไมเนี่ย มีเกวียนด้วย อันนี้เราก็มาอยู่กับช่างตีเหล็กครับผม เอ้ย ขวิดที่เข้าของกระจัดกระจายหมด โอเค มีร้านขายของแถวนี้ด้วยเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่มันเมืองไหนกันเนี่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ไมโครเวฟเหรอ เฮ้ย ขวิดเลย ขวิดให้หมด ขวิดให้หมด ตัดให้หมด ตัดมันให้หมด ตัดให้หมด ติด ติด ออกไปดิ ออกไป นั่นแหละ ในข้างในนั้นมี อะไรอ่ะ มันที่ไหนกันเนี่ย นี่ อะไรกันนะ มันมีอะไรกันข้างในนี้ โดนแพ้ขวิดมาทั้งทีหน่อยดิ นี่ มันไส้ไมโครเวฟนี่จังเลย เตะเลย ถ้าทางโกลาหลไปแล้วสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอเค ออกไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ย มันมีคนนอนอยู่บนนั้น ในด้านล่างนี่มันทำไมอ่ะ ด้านล่างมีอะไรกัน ไปจากที่นี่กันเถอะ กลับมาสู่เมืองของเรากันเถอะ เฮ้ย สำรวจเมืองนี้กันเถอะ มีเครื่องยิงหินด้วยเหรอเนี่ย เครื่องยิงหิน ลอยไปแล้ว ไปตกที่ไหนเนี่ย โอเค นี่มันโลก MMO นี่นะ เพิ่งจะรู้เนี่ย มาทางนี้มันทางไปไหนกันเนี่ย ทำไมมันดูคุ้นๆนะ คุ้นหูคุ้นตาจังเลย เฮ้ย นั่นมันประตูมิติไปทางไหน ไปที่ไหนเนี่ย มันไปที่ไหนกัน โอ๊ย มาอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เรามาอยู่ที่ไหนกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค โอเค โอ้โหทำลายกำแพงได้ด้วย เฮ้ย กำแพงหนาม งานนี้ไม่รอดแน่ งานนี้ไม่รอดแน่ โอ้โห ทำแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย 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 ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เฮ้ย มีหินด้วยนะ โอ้โห มีเปลวไฟด้วย โอ้ลาน เฮ้ย เก็บหินได้ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้อะ โกงกันชัดๆเลย เอ้ย มีตัวอะไรด้วยกับดักนะ เฮ้ย ทำไมห้องนี้มันกว้างจังเลยอะ เฮ้ย นั่นมันไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ฮัลโหล แพะน้อยผู้ไม่กลัวไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ ทำลายทุกอย่าง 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 นี่ เอ้ย นี่ นี่ เอามันใส่ไปในหีบสมบัติเลย แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้ย ได้เวลากลับออกไปแล้วจากที่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดไฟแล้วมันติดไฟแล้ว โอ้ย มันต้องผ่านตรงนี้ไปอีก โอ้ย ต้องผ่านไปอีกแล้วเนี่ยกับดักตรงนี้ โอ้ย โดนกระแทก โอเค ไปเลยกันเถอะ ออกมาแล้ว โอเค ไปกันต่อเลย เฮ้ย นี่มันนางเงือกนะเนี่ย คือนางเงือกปกติข้างบนต้องเป็นคนแล้วข้างล่างเป็นปลา อ้าวแล้วมาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกับฉันล่ะ ทำอะไร ไปทำอะไรให้อ่ะ มันไปทำอะไรผิดแล้วมันต้องมาทำร้ายเราด้วยอ่ะ ที่นี่มันต้องมีอะไรด้วยนะ ดูสถานที่นี้ลึกลับจริงๆเลย เฮ้ย ข้างบนนั้นมีอะไรอ่ะ ข้างบนนั้นมันมีอะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกัน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมห้องขนาดนี้มันกว้างจังเลยอ่ะ เฮ้ย มีวงล้อด้วย เฮ้ย กลายเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย หยุดเวลาได้ด้วย เฮ้ย สุดยอดอ่ะ มันสามารถหยุดเวลาได้ด้วย ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สุดยอด สุดยอดที่สุดในโลก ข้าคือทีเร็กซ์ราชาแห่งไดโนเสาร์และข้าจะมายึดครองโลกใบนี้ ไปกันเลยทีเร็กซ์ไปกันเลย วิ่ง เฮ้ย จะหาทางออกจากที่นี่กันยังไงเนี่ย จะบอกนะว่าต้องหลงอยู่ในนี้เฮ้ยเจอแล้วทางออก ตรงนี้นี่ไง ไป พาแล้วทีเล็กไปเดินเล่น จ้ำ โอ้ย ทีเล็กนอนแช่อยู่ในอ่างน้ำ <laughs> ลิ้นห้อยเลยทีเล็ก <laughs> เฮ้ยทีเล็กเอ้ย เฮ้ย กลายเป็นแพะน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยข้างในนั้นมีอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมจะไม่นับไอ้พวกคนที่มันเดินคลานในนี้ว่าเป็นคนนะ ไอ้นี่ มันเดินเลียนแบบแพะทำไมเดินสี่ขานี่ โอ้โหไอ้นี่วิ่งอย่างกับเสือตะครุบเหยื่อไอ้นี่วิ่งอย่างกับเสือตะครุบเหยื่อ ไอ้ข้างนอกมองเลยฮะข้างนอกมองเลยฮะไม่เคยเห็นแพะได้ไงฮะ อะไรกันเนี่ย มีภารกิจใหม่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกัน อะไรนี่ นี่มันอะไรกันนี่ เฮ้ย ไอ้นี่ก็ยังวิ่งเป็นเสือไล่ตะครุบกวางไม่เลิก จะวิ่งไปไหนของมัน ฮัลโหลบัดดี้เฮ้ยมีบ้านต้นไม้ด้วย บ้านต้นไม้ด้วยข้างในนั้นน่ะเฮ้ย มีแต่หมอน นี่มันบ้านของเทพเจ้าสายฟ้าเทพทอโอดินสันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ขอบุกบ้านหน่อยขอบุกบ้าน ไม่บ้านกันต้นไม้กับเขาแล้ว และไอ้แพะตัวนี้ก็ทำลายข้าวของเขาทั้งหมดเลย ไอ้แพะ เองทำลายข้าวของเขาไปทั้งหมดเลยเฮ้ย เดินสะดุดข้าวของเขาไปหมดแล้ว ตรงนั้นมีบ้านของใครอีกเฮ้ยมีกิ่งไม้ด้วยเดินเป็นสะพานข้ามไปเฮ้ย ตกน้ำอีก หาทางขึ้นดีๆดีกว่าไป มีทางขึ้นดีๆไม่ขึ้น อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ไงเฮ้ย มีคนคลานเป็นหอยทากอย่างนี้ มันก็ขึ้นไปข้างบนโอ้โหมีคอนเสิร์ตกันแล้วเนี่ย แล้วมันมีเครื่องดนตรีอยู่ประเภทเดียวก็คือฉาบ <laughs> คอนเสิร์ตคนจนหรือไงเนี่ย คอนเสิร์ตคนจนหรือไง ไป อย่าบอกนะว่าเอาเงินไปซื้อไอ้เหล้ายากระบอกอ่ะเลยไม่มีเงินจะซื้อดนตรีมาเล่นกันเนี่ย หมู่บ้านคนติ้งตองชัดๆเลย ที่นี่มันหมู่บ้านคนติ้งตองชัดๆเลย เอาไปดีกว่าไม่อยากอยู่ ไปแล้ว เฮ้ย มีแพะทองคำด้วย เก็บก่อน แพะน้อย วิ่งกันเถอะ มาเส้นทางนี้คือเส้นทางสู่เส้นชัยของนักรบ จริงหรือเปล่าเนี่ย อัศวินสี่ขาแห่งความฮาแล้วเนี่ย วิ่ง มีนกโดโด้ด้วย เอ้ยโดโด้เดินชนกันเองแล้วก็ล้มเอง โอเค แล้วก็กลับมาเส้นทางนี้เส้นทางเดิม แล้วก็เจอกับ ไอ้นี่ก็อู้งานขึ้นไปนอนอยู่บนกำแพงคนเดียว เฮ้ย มันยังทะเลาะวิวาทกันไม่เสร็จหรือไงนี่ มันทะเลาะวิวาทกันไม่เสร็จหรือไงนี่ ไปทะเลาะเขาทำไม รักกันดีๆไม่ได้หรอทำไมต้องมาทะเลาะกันด้วย และนี่เป็นอะไรนี่ ลุงเต้นอะไรของลุงเนี่ยออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกเอ้ย ออกไปเลยลุง เฮ้ยยังมีอ่ะด้านล่างเนี่ย ข้างบนนั้นเดี๋ยว ขึ้นกลับขึ้นไปข้างบนดีกว่ามันไม่มีอะไรให้ทำเลยแล้วเนี่ย แล้วป้าเนี่ยมาขุดดินอะไรตรงนี้ ป้ามาขุดดินอะไรตรงนี้ โอเค โอเคขึ้นมาทางนี้ มันคือเส้นทางไปสู่เฮ้ย มีคนติดขี้มีคนติดกองขี้ช่วยเขาออกไปดีกว่า เอ้ยเฮ้ย ไปแล้ว โอเค แล้วก็ขึ้นมาเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางที่ไปสู่หนทางของนักรบ และเส้นทางแห่งนั้นมันช่างคดเคี้ยวซะเหลือเกินแล้วมันก็กลับมาอยู่ที่โรงงานสโนว์เฟลกโอเค จบการผจญภัย